ข่าวดีสำหรับผู้ใช้รถ วันนี้ 17 ตุลาคม 2568 เรามีอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับราคาน้ำมันเบนซิน ดีเซล และแก๊สโซฮอล์จาก3ปั๊มน้ำมันชั้นนำมาฝากกัน รู้หรือไม่ว่าราคาน้ำมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ และการติดตามข่าวสารเหล่านี้จะช่วยให้คุณวางแผนการใช้จ่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ข้อมูลนี้ได้รับการอัปเดตจากสำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน EPPO กระทรวงพลังงาน เพื่อให้คุณได้ข้อมูลที่ถูกต้องและเป็นปัจจุบันที่สุด มาดูกันว่าแต่ละปั๊มมีราคาเท่าไหร่บ้าง 1. ปั๊มน้ำมันโออาเซา ดีเซล 31.44 บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ E85 27.89 บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ E20 29.94 บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ 91 31.78 บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ 95 32.15 บาทลิตร เบนซิน 40.44 บาทลิตร ซูเปอร์พาวเวอร์ดีเซล B7 43.44 บาทลิตร ซูเปอร์พาวเวอร์แก๊สโซฮอล์ 95 40.34 บาทลิตร 2. ปั๊มน้ำมันบางจาก ไฮพรีเมียมดีเซล S 45.64 บาทลิตร ไฮดีเซล S 31.44 บาทลิตร ไฮพรีเมียม 97 แก๊สโซฮอล์ 95 49.84 บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ E85 SEVO 27.89 บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ E20 SEVO 29.94 บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ 91 SEVO 31.78 บาทลิตร แก๊สโซฮอล์ 95 SEVO 32.15 บาทลิตร 3. ปั๊มน้ำมันเชล เชลฟิวเซฟแก๊สโซฮอล์ E20 30.94 บาทลิตร เชลฟิวเซฟแก๊สโซฮอล์ 91 32.78 บาทลิตร เชลฟิวเซฟแก๊สโซฮอล์ 95 33.15 บาทลิตร เชลวีพาวเวอร์แก๊สโซฮอล์ 95 49.84 บาทลิตร เชลฟิวเซฟดีเซล B7 31.94 บาทลิตร เชลวีพาวเวอร์ดีเซล B7 49.84 บาทลิตร สิ่งที่คุณควรรู้ ราคาน้ำมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ซึ่งมีปัจจัยหลายอย่างที่ส่งผลกระทบเช่นราคาน้ำมันดิบ ในตลาดโลก ภาษี และค่าการตลาดของแต่ละบริษัท คำถามชวนคิด คุณคิดว่าปัจจัยใดมีผลกระทบต่อราคาน้ำมันมากที่สุด และคุณมีวิธีการวางแผนการใช้จ่ายน้ำมันอย่างไรให้คุ้มค่า มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย